ผมจะอันนี้แนวทางการวางแผนชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ EP 1เริ่ม นะ
ทอล์กโชว์เลย
เปิดหลักสูตรทอล์กโชว์แล้ว น้องบิ๊กวางแผนชีวิตอย่างไรหลังจากที่ เจอปัญหามากมายมาในชีวิต ผม แม้กระทั่งคนที่ไว้ใจผมที่ไว้ใจมากที่สุดผมยังโดนหักหลัง คนที่ผมรักที่สุดหักหลังคนที่ไว้ใจที่สุดคนที่รู้เรื่องผมทุกอย่างหักหลัง ผมเลยกลับมาคิดกับตัวเองว่า ในวันนี้เรามีลูกสองคน เราเลี้ยงเขาให้มันโตอย่าให้มันขาดตกบกพร่องลำบากมาเราก็เลี้ยงเขาแต่พอเราแก่มาเราต้อง แบ่งแล้วเลี้ยงตัวเองด้วยเพราะสุดท้ายลูกเขาต้องไปมีผัว เขาจะต้องมีเมียเขาจะต้องมีลูกของเขาความสำคัญเขามันจะมี มากขึ้นอีกลำดับของเขาที่มันต้องคิดเยอะ เราเป็นพ่อเป็นแม่เราอย่าไปสร้างความลำบากใจให้ลูกนี่คือข่อยเป็นพ่อ2025ข่อยคิดเลยว่า เป็นพ่อเป็นแม่คนอย่าไปสร้างความลำบากใจให้ลูกนั่นคือสร้างกรรมผูกเวร สร้างกรรมผูกเวรคือหยัง บ่มีเงินก็โทรหาลูก บ่มีเงินก็จริงตังหาลูกนั่นคือสร้างทุกข์ แต่ว่าลูกเขายินดีให้ไหมให้อยู่ แต่ถ้าเราเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงไปเถอะ อีหลี เราจะมีความสุขทุกอย่างมันจะภูมิใจหมดเลยโดยที่เราการที่เราไม่แบมือขอเงินใครนี่มันจะเป็นเรื่องที่ กินข้าวนอนหลับ แต่ว่าตื่นขึ้นมาสิไปหาหมอเนี่ยก็ต้องลูกกูก็ต้องซอยแล้ว แล้วเป็นอย่างเขาคือดูแลเจ้าของ นาริตะโตเกียวไม่ต้องมาดูแลพ่อนะลูก หนูเลี้ยงตัวเองให้มันได้ให้มันกินอิ่มๆให้หนูมีลูกมีเต้าครอบครัวให้มีความสุข มีเวลาบ้างหนูมาเจอพ่อ ถูกไหมอันนี้ตอนที่เขาเป็นผู้ใหญ่เดียว ไม่ต้องมาวางแผนว่าต้องส่งเงินให้พ่อเดือนเท่านั้นไม่ต้อง เพราะว่าพ่อวางแผนตั้งแต่เด็กแล้วว่าพ่อต้องดูแลตัวเองเพราะคนเรามีคุณค่าในตัวเองทุกคน มีอาชีพทุกคน เราจะปล่อยให้ตัวเองลำบากไหมล่ะเรารู้ว่าข้างหน้านี่เราจะแก่ไปหน้านี่ตอนนี้เราอายุ25อายุ60รอเราอยู่60เราสามารถนอนหลับนอนวันละ2 ชั่วโมงได้ไหมไม่ได้เราเป็นลมแน่นอนเราซีเหงียแก่แน่นอน ตอนนี้เรา25เรานอนวันละ2 ชั่วโมงเราก็ไม่เป็นอะไร เราปั๊มเงินปั๊มเงินปั๊มเงินสิ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องแก่แม้ว่ามันหูอยู่แล้วอนาคตยังจะเกิดกับเรา ความแก่ความช้าความนิยมชมชอบลดลง พอหน้าเราเริ่มแก่ความน่ารักเราเริ่มหายความนิยมเราก็จะลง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 อย่างนี้ แต่ถ้าเราเผลอแบบแป๊บเดียว โดยที่ไม่วางแผนว่า ข้างหน้า ก็เขาบอกว่าข้างหน้าบ่มีน้ำขาย เจ้าก็ยังไปเจ้าหูจะไปแล้วจะบ่มีน้ำกินเจ้าคือว่าให้น้ำหลายๆไปกินข้างหน้า เขาบอกว่าตรงไปเลยนะอีก2 กิโลไม่มีน้ำขายแล้ว ก็สร้างมัน ปัญหามันมีปัญหามันนั่นนี่ไม่ได้เพราะเขาบอกเราไม่มีน้ำเราต้องเตรียมน้ำไปสิ เพราะถ้าเกิดเราไม่มีน้ำอะไรเราคอแห้งคอแห้งอะไรคือ bye bye ซีโรงงาน นี่ละ คอยจะอันนี้คอยมุมมองชีวิตคอยเด้บางคนอาจจะฟังแล้วก็เออจะจริงว่ะกูต้องรีบแล้วว่ะ ไม่เก็บน้อยก็ให้เก็บมากแต่บางคนแต่ว่ามันไม่มีให้เก็บก็เก็บบ้างถูกไหม ก็เก็บบ้าง เราอย่าชะล่าใจกับชีวิตเราใช้ชีวิตเป็นวันใช้ได้ไหมใช้ได้ จุดมุ่งหมายในชีวิตของเรามันต้องมี เดินเรือยังต้องมีเข็มทิศเดินชีวิตต้องมีจุดเป้าหมาย เหมือนกันเลยเดินเรือต้องมีเข็มทิศถ้าเดินเรือไม่มีเข็มทิศชีวิตคุณจ้างคุณก็ไปไม่ถูกทะเลคุณก็จะหลงวนอยู่นั่นแหละคุณบ่อนฟังจักเทีย ถ้าคุณไม่มีใช้เข็มทิศคุณจะไม่ถึงฝั่งคุณจะวนอยู่ในกลางทะเลแอตแลนติก แต่ถ้าเกิดคุณเดินชีวิตแบบมีเป้าหมายคุณจะรู้ว่าคุณจะไปไหน ไม่ต้องดีไม่ต้องเลิศอย่างใครเขาเห็นบ่ต้องดีบ่ต้องเลิศแต่ว่าดีได้แบบเฮา ให้เฮาเพื่อนกินอิ่มอิ่มเพื่อนอะคือหาพันอิ่มเฮาแค่500ถูกไหม เราจะแบบว่าอุ้ยไม่ได้หรอกเราไม่มีเงินไม่ใช่อิ่มเขาอิ่มเรามัน500อิ่มเพื่อนมัน5,000ก็เรื่องของเพื่อนแต่เรารู้ว่าเราจะอยู่ไงให้มันรอด อย่าไปหวังพึ่งลูก จำไว้แล้วเขาจะบ่ลำบากใจเขาจะบ่สร้างความทุกข์ความยากให้ลูกเขาเลยอาทิเช่นนาริตะโตเกียว นาริตะโตเกียวนี่คือ สบายใจได้เลยเถ่ามากนี่บ่ต้องมาหยุ่งยากน้ำฉันเลย รอตรับมรดกจากฉันจากพ่อนี่เป็นอย่างแม่นบอเพราะเราสร้างเขาขึ้นมาตอนเขาจะเกิดเขาไม่ได้บอกว่า โทรมาขอเราเกิดคุณพ่อให้หนูเกิดหน่อย ให้เกิดได้ไหม ไม่เขาไม่ได้บอกมีแต่เราบอกว่า เราเสื่อมกันอ่ะคนเรามันเสื่อมกันต้องลูกก็ต้องออกเห็นบ่ เขาหูเราหลุดลูกมันภาระแต่ลูกคือหน้าที่ของเขา ถ้าอะไรคุณคิดว่าลูกถ้าอะไรคุณบอกว่าภาระหลายลูกอะไรคนผิดแล้วนะ ลูกไม่ใช่ภาระนะ ภาระคืองวดรถ งวดรถคือภาระค่าไฟคือภาระแต่ว่าหน้าที่คือการเลี้ยงลูก บางคน เครียดหลายลูกมา ลำบากลูกเป็นภาระให้กูนะสิต้องเลี้ยงหน้าลูกแล้วเอาให้อย่างละลูกขันพูดงูว่าจะความบ่มีกำลังในการเลี้ยงเขา ถูกปะ คอยในสิบ่มีเขาคิดเลยว่าลูกฉันคือภาระฉันต้อง เขาอยู่แค่ไหนก็เลี้ยงเขาแค่นั้นแหละเขาไม่ต้องไปให้เขาเลิศพอเราลูกเราต้องไปอยู่แบบระดับเลิศนะแต่ว่าดูอันพื้นฐานตัวเองดูเงินในกระเป๋าตัวเองไม่เพียงพอแล้วเกิดความเครียดลูกเขาไม่สำนีเขาก็เรื่องสำนีละเขาก็ต้องไปเรียนอย่างสูงมากมายแม่นบ่เจ้าว่า เป็นหยังเขาคือบ่เฮ็ดประกันให้ลูกข่อย100 ล้านพันล้านข่อยบ่เฮ็ดเพราะว่าหยัง สุดท้ายเราก็ต้องเลี้ยงเขาผู้เก่าเฮ็ดแล้วบ่มีเงินส่งระหว่างทางก็บ่ได้ นั่นล่ะสิ่งที่ข่อย ถ้าบางคนว่าคือไปประกันให้ลูกเนี่ยนะนี่ปีละหลายล้านไม่ทำเพราะว่าไม่รู้ว่าระหว่างชีวิตระหว่างกลางของชีวิตเนี่ยจะหาเงินได้แบบนี้อีกไหมเราต้อง save ตัวเองพวกการฝากเงินออมเงินที่แบบว่าต้องฝากปีละ2 ล้านปีละ5 ล้านน่ะถ้าเจ้าฝากบ่ครบตามมันก็ซ้ำขาดทุนแล้ว ใช่ไหมล่ะ ลูกไม่ใช่ภาระลูกความสุขลูกไม่ใช่สมบัตินะ ลูก คือลูกเนี่ยเขาเลี้ยงในตะกายเขาสามารถไปเลี้ยงอย่างเขาได้เลี้ยงในตะกายแต่ใจเขานี่เราก็ไม่รู้อีกนะโตมาก็ไม่รู้อีกเขาเลี้ยงในตะกายแต่ว่าใจมันเรื่องของเขาดวงดีกับเขาก็ดีดวงไม่ดีเขาก็ดื้อก็เมื่อนกันหยาบก็นี่แหละคุณก็ว่ากันไป แต่กับโทษเขาอะไรก็ปล่อยไปชีวิตเขา หมื่นคนกดติดตามหรือยังเนี่ย กดติดตามผมไปพี่น้อง